หากน้องๆนิสิตมีเวลาว่างจากการเรียนหนังสือ นอกจากจะพักผ่อน หรือทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆที่คณะแล้ว น้องๆอยากรู้ไหมว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยังมีสถานที่สุดเจ๋ง ที่เราเรียกว่าห้องสมุด บางคนเรียกว่าหอสมุด หรือชื่อเต็มๆคือสำนักหอสมุด อยากรู้ไหมว่าตอนที่พี่อยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าห้องสมุด พี่มีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำที่นี่ ว่าแล้วก็ตามพี่มาดูกันเลยดีกว่าครับ เข้ามาในห้องสมุดแล้ว ผมขอหาหนังสือเพื่อประกอบการเรียนและทำรายงานก่อนนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับจะมีหนังสือวิชาการอยู่ที่อาคารช่วงเกษตรศิลปาการครับ โดยมีหนังสือหลายแสนเล่มเลยครับ น้องๆไม่ต้องกลัวจะหาหนังสือไม่เจอนะครับผม เพราะที่นี่มีระบบสืบค้นข้อมูล รับรองว่าใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลยครับ สวัสดีครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือปัญหาอะไรนะครับ สามารถมาปรึกษาพี่บรรณารักษ์ได้เลยครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมอยากเชิญน้องๆทุกๆคนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศการใช้ห้องสมุดกันครับ รับรองว่ารู้ลึกรู้ดี สามารถสืบค้นได้จริงๆแน่นอนครับ อ่านหนังสือมาหลายชั่วโมงแล้ว ขออนุญาตไปพักผ่อนสมองที่ Eco Library ก่อนนะครับ ห้อง Eco Library นะครับ หรือห้องสมุดเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมแห่งนี้นะครับ เป็นห้องสมุดที่มีนวนิยาย เรื่องสั้น เรื่องแปลวรรณกรรมเยาวชนนะครับ และหนังสือเด็กที่สำคัญนะครับผมเป็นหนังสือเกี่ยวกับพลังงานและสิ่งแวดล้อมก็มีครับ โอเค ได้หนังสือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตกันเลยดีกว่าครับ ที่นี่นะครับผมมีบริการเพื่อรองรับเทคโนโลยีปัจจุบันครับไม่ว่าจะเป็นบริการอินเทอร์เน็ต บริการให้ยืมแล็ปท็อปและแท็บเล็ตครับ แม้ความจริงนะครับห้องสมุดของเราเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้ทุกชั้นแต่เรายังมีห้องศึกษาเดี่ยวและห้องศึกษากลุ่มนะครับสำหรับคนที่ต้องการอ่านหนังสืออย่างสงบนะครับแบบกลุ่มและแบบเดี่ยวครับ แม้ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วนะครับผมว่าผมขอไปแวะดื่มโกโก้กินขนมที่ห้องสมุดในสวนก่อนนะครับ ห้องสมุดม.เกษตรนะครับผมยังมีบริการห้องสมุดศูนย์ความรู้ด้านการเกษตรบริการนำชมหอประวัติมก.บริการยืม color board และที่สำคัญนะครับผมคือบริการเปิด 24 ชั่วโมงช่วงสอบด้วยครับซึ่งอันนี้นะครับพี่ชอบมากๆเพราะเราจะได้มีที่อ่านหนังสือที่เย็นสบายและปลอดภัยที่สำคัญนะครับยังมีโกโก้มีกาแฟให้ดื่มกินกันอีกนะครับโอ้โหอย่างนี้เนี่ยพี่ให้หัวใจรัวๆเลย ห้องสมุดของเรานะครับนอกจากจะให้ความรู้ด้านวิชาการแล้วเนี่ยยังมีบริการให้ความรู้คู่บันเทิงด้วยครับโดยมีห้องฉายภาพยนตร์และห้องฝึกภาษาครับ เพราะทุกสิ่งเป็นจริงได้ที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์